สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ อ่าวสีธนูครับ โอ้โหน้ำแห้งครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลงทะเลกันครับ ว่าจะจับอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างหน้าตรงนั้นครับใช่อาต่อยกับพี่ยิ่งหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน บอกบอลว่าจะมาทะเลนะใช่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ข้างหน้าตรงนู้นครับ น้ำแห้งครับ น้ำลง แต่ว่าลงไม่เยอะ ไปครับลุยกัน โอ้โห น้ำแห้งครับ นั่นครับข้างในหอยเบี้ย มีปิ้งนอนอยู่ เอาออกมาดู นี่ครับ ยังมีชีวิตอยู่ครับตัวนี้ หอยเบี้ยนะ เก็บไว้ที่เดิมครับ น่าจะเป็นรอยหอยดาวครับ เดินมาจากนู้นเลย เดิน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  ได้ยัง ว้าว ใช่เหรอ โอ้ มีอีกไหม หอยนางชอยเอาต่อยได้กี่นะเจ็ด พี่หญิงอะ แปดลูกโอ้โหชนะ นี่ ครับ ก็ได้กินนะ เออ นั่นครับเป็นปลา นั่นน่ะบุกไปแล้ว นั่นแหละ หอยอะไรอะ หอยนางช้อย โอ้หอยนางช้อยครับ ได้สามตัวนะ เจอตัวอะไรครับลูก นั่น อะไรอะต่อย อยากรู้
ตัวอะไรอ่ะ อะไรอ่ะนะบอล
ไม่รู้
อ๋อไอ้นั่น
ปลาดาว
ปลาดาว
ปลาดาวพันธุ์อะไรอ่ะนี่
ทันไหมเวลาจับอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อุ้ย สวยมากเลยปลาดาว นี่พี่ยิง ใช่ นี่ข้างล่างมันเป็นปลาดาวเลย นั่นไง
เย้มีขน นิด
เออ
เป็นตะปุ่มตะปำ
มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนกัน
ฮะ ไม่ใช่
หมาเนี่ย
คิดว่าเต่า
เต่า
เต่า
นึกว่าเต่าเต่าเต่า
ไม่ใช่เต่า
ปลาดาวมันเป็นแฉก
เออปลาดาว
น่าจะคันเนาะ
อย่าไปจับเลยเอาปล่อยมัน กลับไปที่เดิม
เอาไป
นั่นแหละนั่นแหละใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองดูลองดู
ฟักเลย
ใช่หรือเปล่า
น่าจะ
ใช่เหรอ
เจอแล้ว
เห็นเป็นสองรูเมื่อกี้
ใช่ไหม
อ่า
เออ
ใช่หรือเปล่าโอ้ใช่ใช่ มีตัวเดียวเหรอ
น่าจะ ตัวเดียว
ตัวเดียว
เมีย
นี่ครับเจอหอยจอบตัวเมียตัวเยอะเลยเอาต่อย ขึ้นเลยยัง
โหนี่ก็แทงไปเข้า
มันหนา ตัวมันใหญ่
หนามากเลย
อู
โอ้ตัวใหญ่
้ วนเลย โอ้โหดูข้างในหน่อย
กราม อย่างใหญ่เลย
สวยเนาะ
ตัวเมียนี่จะกินได้หมดเนาะ
หมดเลย
กินได้หมดตึงเอาแต่ ไอ้นี้มันออก
ตัวผู้ส่วนมากก็จะเอาแต่กามมันเนาะ
นี่ เอาอย่างนี้
อันนี้กินได้
อันนี้กินได้ไหมเนี่ยนะบอล
ถ้าคนกินจริงๆก็กินได้นะ
เอาออกซะเนาะ
แต่เอาออกก็ได้
เราเสียวๆยังไงไม่รู้
เราเอาแค่นั้นพอ เอากามกับปากมัน
พอได้ทอดใส่ไข่
อร่อยนะ ตัวผู้ตัวนี้ โอ้น้ำเยอะ
น้ำกระจุกกระดอนเลย
นี่ครับตัวผู้ดูข้างใน
เอาแต่กึ๋นมันนะครับ
เอาแต่กาม
เอาแต่กามมันนะ
กามหอย
นี่
บางคนเขาก็กินปากด้วยนะแต่ว่าเอาแต่กาม
คือกาม โล400
กามอย่างเดียว กว่าจะได้สักโลก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
แค่ตรงที่ว่าแหลมสนอ่ะแป๊บเดียวนะ
ถ้าไปตรงที่มีหอยเยอะๆก็ได้เลย อาต้อยเจอหอยครางนะครับ โอ้
มัน
พี่เจอเหรอ ตายหรือยังดูก่อน
โอ้ย โอ้ขายได้เลย
ไหน โอ้
สวยงาม
ตัวเมีย
เอา <laughs> มันติดถุงมือผิดข้างถ้าเราหา
เด็ด อ่า
โอ้ยอันนี้กินได้หมดเลยนี่หนังนี่
อุ้ย อู้สวยมากเลยตัวนี้ สีมันเป็นสีส้มเลยนะ
นี่
โอเค
ดึงแต่ไอ้ส่วนนี้ออก
อืม เดี๋ยว โอเค
ตายเหรอ
โอเค
โอ้
สวย นั่นหอยจอบตัวนะครับเอาอาต้อยจัดการตัวผู้
หอยจอบ
นี่ อุ้ย
นี่ใส่ถุงมือถูกข้างแล้วทีนี้
อุ้ย รุดลงมาเลย
นั่นแหละ นี่คือเอาแต่กึ๋นมัน
โอเค
ตาม
อาต้อยเจออีกครับ ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้
โอ้นะครับ ไหนล่ะ
เอาแต่กามมัน นู่นหอยจอบตัวเมีย ตายแล้วนั่นนะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวเมียนั่นน่ะ
ว้าวว้าว ตัวเมียจริงนะบอล
มันแข็งใช่ไหม เปลือกมันแข็งครับโอ้ตัวใหญ่จริง
สวย
ตัวนี้ไซส์สวยนะ มาดูกันข้างในครับว่าที่จะสวยหรือเปล่า
โอ้ยนางกุ้ง โอ้
อุ้ย
ย
โอ้ซี่สวยมากเลย อุ้ยอะต่อย
โอ้โห ที่ว่าเขาไปย่างนะ เอาทั้ง
ย่างทั้งตัว
ย่างทั้งไอ้นี่แล้วเขาก็เอาไอ้
เหรอ น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
น้ำจิ้มเทลงนะ
อืม
อันนี้เอาได้ทั้งตัว
เอาได้หมดเลยครับตัวเมีย
กินได้เนี่ย
โอเค
ใหญ่กล้ามใหญ่ด้วยนะ
อืม นึกว่าพี่เจอหอย สองตัวเลย
นี่ไอ้
หอยกันไทยตัวหนึ่งหอยคลางตัวนึง
กลมนะบอลเอ้ย
ไหนอาต่อยได้หอยกลมกับหอยคลางเหรอ
นี่
ไหนเจออีกไหม
แน่นอนใจแล้ว ตัวใหญ่นะ
โอ้
ไอ้กลมกับหอยคาง
โอเค
พอได้กิน
หอยคลางครับ นี่ตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่งอะต่อย
เอานี่
เอาพี่ยิ่งจับตัวนี้อะต่อยจับตัวนู้น ใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะบอลโอ้
ตัวใหญ่ อุ้ยถาวกันเลย สองตัว
บอล สวย จับ
โอเค ตัวหนึ่งครับ เจอตัวครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ หอยแมงภูหรือเปล่า โอ้ขาย
โอ้ตัวใหญ่เลย
นี่ โอ้
หอยแมงภู่
หอยแมงภู ตัวครับ หอยคราง เจอแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ไปว่ากินแล้วพี่ไปบอกว่าพี่ไปจะมาถ้าเดี๋ยวพี่ไป
นี่ครับ เจอตัว เจอตัวหนึ่งนี่ใหญ่เลยนะต่อยนะ
นะบอลตัวอะไรนี่นะบอล
ฮะ
ดูตัวอะไร
ตัวได้เหรอ
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
นี่อ่ะ ปิง
จริงเหรอ
ปิงนี้เขาทำยามาดู
เนี่ย
เนี่ยปิงนี้เขาทำยาพี่ยิง
เอ้ย ยิงอะไรกันนะ
โอ้
น่าอร่อยจังเลยอ่ะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย น้องมาขาดกบเลยอ่ะ
เออ
เอาอีกว้าย
เอาปล่อยมันนะต่อย อุ้ยทองข้าวเลยอ่ะเอาต่อยพริกมันหน่อย
เอาลงไปลึกลงไป <laughs> เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
ต่อยจับปูยิน ปุ๊บ
ชอบ
ได้ไหม นี่ปะ
ยังลองซ้อมไว้ก่อน
อุ้ย เอาไปกินนะ เอาต่อยเอานะ
เอาไปกินกับส้มตำ
อืม หนีบ
เย็ดไหม อู้
<laughs> โดนหนีบ หอยอะไรครับเธอ หอยกันได้ ได้ไหม จับมันได้ไหมมันลงหลุมเหรอ
จับเลย โอ้มันสองตัว
โอ้สองตัว
โอ้ไม่น่า
โอ้โห
ทำตัวเดียวตัวนึงมันหนีบช่วยกัน
อืม
ไหนเนี่ย
ดูไม่มีกล้าม ดู
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ กล้ามไม่มี
ไหนอ๋อนี่
นะ
ใครว่า
ไม่มีกล้าม นั่นไง
จริงเหรอ
จริง
ไม่มีกล้ามาสองมือนะ
เอาตาดูออกไปนู่นแล้ว
เอาเหรอ
นี่ อะต่อย
ไม่เห็น
นี่
เออ
เอา
ตัวเมีย
ตัวเมีย
กล้ามไปไหนวะ
กล้ามมันหักเดี๋ยวมันก็ขึ้นไหม
เออแต่มันขึ้นกล้าม
ได้ไหม นี่ได้อีกหนึ่งตัว หอยครางครับ
ไหน
ใช่ไหมพี่
ว้าวเห็นไหม
โอเค นี่ครับตัวหนึ่ง หอยคราง
ของไงอ่ะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
เหรอ
จอยครางอีกตัวครับ นี่ครับที่บอลได้แล้ว ได้หอยกลมด้วยนะแต่ว่าบอลไม่ได้ถ่ายดูครับหอยกลมตัวใหญ่ตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดู พี่ยิ่งกับต่อยได้ไรบ้าง นี่ครับเดินทางกลับกัน นู่นครับอาต่อย ได้เยอะเลยครับได้ห้อยได้ปู แล้วก็พี่ยิ่งก็ได้ห้อยนะ เดี๋ยวบอลจะให้หอยนางชอย อาต่อยไปครับแล้วบอลก็จะเอาหอยครางไปทำกินนะ ก็หอยกลมครับ หอยนางชอย
กินได้ทั้งยวงใช่เหรอ
กินได้ ก็เอาขี้ออกเหมือนกับหอยจอบแบบ นี่มัน ออกไหม
โอ้ โอ้ยกามหลุด
นั่นไข่มันนะ
ใช่ไหม งานผมได้ อืม จะตอบได้เหรอ
บอกได้ไหม ทุบตรงปากนี่หน่อยๆพอแล้วก็มีดเข้า นั่นน่ะได้แล้ว งัดได้แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้มันต้องไปเคาะใส่หิน ใส่นี่เลย ใช่
เคาะใหม่เคาะใหม่
เรา
เอา
แกนี่ทำไมขึ้นมือน้องยิง ไม่
นั่นน่ะนั่นน่ะปากมันเปิดแล้วเอามีไส้ได้แล้ว
เอา เอาอีกไหมอยู่ไหนโอ้ยนะ โป้งกวยกวย
นั่นน่ะ
ทำยังไงนะปอน
นั่นแหละมันจะมีกามอยู่ข้างๆอะต่อยไปชิดเลยผ่ากามมันออก ชิดฝาเลยชิด นั่นน่ะมันก็จะเปิดแล้ว
มันเป็นโค้ง
นั่นแหละ
ๆมันไม่เหมือนหอยไอ้จอบเนาะมันเป็นโค้งข้างใน
ใช่ ออกไหม ออกเลย อ่า
โอ้
โอ้นั่น
ปากมันติดอยู่นู่น เอาอะไรออกมาบอกเอามัดตัก เอาเนี่ย
เนี่ยเอา เนี่ย เอาตรงนั้นออกอย่างเดียวเนี่ยต่อยนี่
ดำๆนี่เหรอ
ขี้มันแค่นั้น
ยังไม่มดตายังไม่มดเตียนดี หมาตัวไม่ค่อยได้เอาหอยนางชอยทั้งที เอาแต่หอยจอบเอาแต่นี้ แต่กินได้เหมือนกันใช่ไหม
กินได้
เดี๋ยวแกะ นี่
ออกง่ายเลยอันนี้
หอยอะไรเนี่ยนี่
หอยนางชอย
น้องชอย ไปก็ตึงเดี๋ยวค่อยนอน
เอาล้างไม่รู้
เดี๋ยวตึงใจเดี๋ยวไม่เอาขี้ออกกับพี่
ช่วย
ไหนขี้อะ
มันเป็นนั้น
เนี่ย ทำได้ไร ไม่มีขี้ตัวนี้
เอาไปทั้งหมดนั่นแหละค่อยไปทำที่บ้านก็ได้
ยังไม่รู้นะว่าคืออะไร
โอเคไปกลับบ้านเอาต่อยได้เยอะเลยนะได้ปูด้วย สุดยอด
พอได้กินแล้ว
โอเคนะครับ บอลกลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับที่บอลได้มาก็คือหอยครางนะครับแล้วก็มีหอยกุ้มนะ แล้วก็ได้หอยแมงภูมาตัวนึงครับเดี๋ยววันนี้บอลจะมายำนะ จะยำกันครับ นี่ครับวัตถุดิบบอลได้เตรียมไว้แล้วครับ ก็จะมีพริกนะครับบอลเอาไป ปั่นครับ แล้วก็มีมะนาว หอมใหญ่ครับแล้วก็ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายน้ำปลา น้ำปลาร้าครับ น้ำตาลปี๊บ ผงนัวครับผงชูรส โอเคครับขั้นตอนแรกนี่เดี๋ยววันจะเอาหอยครับมาผ่าแบบสดๆเลยแต่เดี๋ยวไปลวกกัน นะครับจะได้ไม่เหนียว โอเคเดี๋ยวลงมือผ่ากันเลย โอเคครับมา บอลจะเอามีดนี่ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับฆ่าไปแล้ว โอ้โหน้ำเลือดออกมาเต็มเลย นี่ครับตัวมันข้างในสดๆ ก็จะมีก้ามของหอยเหมือนกันนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ พอตัดตรงนี้ก็จะออกเลย เอาเลือดออกก่อน นี่ครับได้แล้วเดี๋ยวไปลวกสดๆแบบนี้เลย น่ากิน โอ้โห น้ำออกเยอะ บอลทำให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวไปลวกกัน ผ่ายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ปากมันจะปิดหมดเลย เปลี่ยนตัวก่อนครับ อันนี้ได้อยู่ ความจริงผ้าลงไปเลยก็ได้นะแต่ว่าบอลจะเอาแบบให้มันเป็นตัวอยู่ครับ ถ้าผ้าลงไปนี่มันก็จะได้แบบ เป็นขึง ก็จะได้แบบสองอันนะครับแต่ว่านี่เอาแบบอันเดียว เอาทั้งตัวเลย นี่ครับเดี๋ยวบอลทำให้เสร็จก่อนแล้วไปลวกกัน นี่ครับโอ้ย บอลแกะเสร็จแล้วครับ น้ำเลือดเยอะเลย แล้วก็ มีหอยแมงภู่ตัวนึงครับบอลแกะ ใส่ลงไปในนี้ด้วยเลย เดี๋ยวเราไปลวกกันครับแล้วก็เอามาหั่นอีกทีหนึ่งนะ ไปครับ โอ้น้ำเดือดแล้วครับ เราแก๊สก่อน เปิดแก๊สอีกทีครับ ยู่มันหอยแครงเลยครับตัวดู แต่ว่าตัวจะใหญ่ว่านะครับ ดู นี่ครับบอลเอามานอกน้ำแข็งไว้แป๊บหนึ่งครับ เพื่อว่าจะให้เนื้อมันเด้งนะครับแล้วก็ กรอบๆนิดนึง จะได้ไม่เหนียวครับ โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันนะครับ โอ้โหดูเนื้อข้างใน น่ากินเลย มาทำน้ำยำกันเลย นี่ครับพริกที่เราเตรียมไว้ ประมาณนี้ครับ น้ำปลา ผงชูรส ประมาณนี้ น้ำตาลปี๊บครับ มะนาว ใส่ลงไปหนึ่งลูกครับ ลูกกับเสี้ยวหนึ่ง อีกสักเสี้ยวหนึ่งครับ โอเค คนให้เข้ากัน โอ้โห น่ากินมากสิ ชิมดูครับ น้ำปลาร้าครับ เพิ่มความนัว แล้วก็เพิ่มความหอมครับ ใส่ปลาร้าลงไปอร่อย โอ้โห พอดีเลยครับ หอมใหญ่ บอลลืมครับ ใส่นี่ด้วย ผักชีใบเลื่อยนะ โอเค ใส่อ้อยก่อนครับ คนให้เข้ากันโอ้โห น่ากินมาก โอเคต้นหอมปัก ต้นหอมขึ้นฉ่ายครับ แล้วก็ ผักชีใบเลื่อย ใส่เลยครับ เสร็จแล้ว ใส่จานเลย ว้าว เสร็จแล้วครับ โหน่ากินเปล่าครับสีสัน มาชิมดูครับ สวัสดีครับ มาครับเดี๋ยวชิมดูสักคำครับว่าจะอร่อยหรือเปล่าน้ำลายแตกเลยครับ ชิมดู อืม อืม อร่อยมากเลยครับ เนื้อหอยถ้าถามว่าเหนียวไหมครับก็ เหนียวนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ อร่อยอร่อย อืม อืม แซ่บเลยครับ หอยกับผมเย้ อืม